โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Gatling คู่น้ำแข็งนะครับ ปืนตัวนี้นั่นเองนะครับนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านว่า Cold Fusion Gatling นะครับ เป็นปืน แปดจุดห้า ดาวนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันนะครับ ก็เป็นปืนที่เข้ามาได้สักพักนึงแล้วแหละ แต่ผมมารีวิวแบบ delay นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะได้ของมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนทุกคนนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งร้อยไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจกับผมนะนะฝากให้ถึง หนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปรับชมการ test กันเลยนะครับไปครับก็ลุยเลยครับด่านที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นด่าน Dragon Area นะครับด่านนี้ก็ถ้าเป็นเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วก็ลงคนเดียวนี่ผ่านยากมากนะครับต้องลงกันเป็นทีมแล้วก็ต้องทีมที่เป็นงานด้วยนะครับมาดูกันในยุคนี้ครับว่าผมจะสามารถลงคนเดียวแล้วผ่านได้หรือเปล่านะครับด้วยปืน Gatling คู่น้ำแข็งนะครับอ่ะลองดูนะครับ ผมก็เล่นปืนนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเห็นมันเท่ๆเนี่ยก็เลยเอามารีวิวนะครับ นะช่วงนี้ก็พยายามหาปืนกินเกลียนมาถ่ายคลิปนะครับ ไปลองดูนะครับ ยิงเลยครับผม นี่นะครับ damage ตัวนี้อาจจะยังไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวต้องลองยิงกับพวกบอสอะไรเงี้ยนะครับถึงจะรู้นะครับ นะ ใช้มีดนี่ช่วยแล้วกันนะครับช่วยเคลียร์มอนนะครับ เฮ้ย จัดไป จะได้เคลียร์มอนไวๆนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับเสียเวลาพวกนี้นะครับ อ่ะเคลียร์เลยนะครับ สบายมากครับลงคนเดียว แต่ก่อนนี่คือต้องหาระเบิดเจดีมาปากันนะครับปาไม่ระเบิดน้ำแข็งอะปาคูณสองเพื่อเคลียร์มอนพวกนี้คือมันถึกมากนะ สมัยนี้ก็สบายๆครับ คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ หาระเบิดน้ำแข็งกันแบบชิวๆ ไม่ใช่ระเบิดน้ำแข็งดิระเบิดเจดีนะครับด้านนี้ดับระเบิดเจดีนะครับ ให้ยิงไปแล้วผม นะสำหรับปืนตัวนี้ก็ เปลี่ยนได้สองโหมดนะครับก็คือโหมดที่สองก็จะเป็นโหมด bomb อย่างนี้นะครับนี่เลย นี่ครับโหมด bomb นะครับ แล้วก็ยิงไปมันก็จะ stun มอนด้วยนะครับมันเหมือนระเบิดน้ำแข็งไงนะ จะ stun มอนด้วยนะครับ อ๋อแล้วตัวนี้กูจะโดน stun ไหมเนี่ย นั่นไง แม่ง stun ยัน <laughs> พวกเราครับจิบหายแล้วโอเคครับผมรีห้องมาแล้วนะครับแม่ง stun ยัน monster ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับผมจะบ้านะครับ <laughs> ต้องไปรีใหม่เลยครับโอเค ไป ลุยกันต่อนะครับอ่ะผมจะได้จำไว้นะครับจะได้ไม่ต้องใช้นะครับรอบหน้า จำไว้จำไว้เป็นบทเรียนนะครับ โอเคแล้วก็ยิงไปเลยครับ มอนพวกนี้ระดับยากนะครับผมเคลียร์เคลียร์ง่ายเลยนะ อืม โอเคครับฉลามฉลามฉลาม ตุยซะ มา เออขอยืนข้างบนแล้วกันนะครับจะได้ยิงทั่วถึงนะครับ แบบทั่วถึงเลย โอเคหมดยังหมดแล้วละโอเคผมเติมกระสุนก่อน ผมจะเอาไอ้นี่ไง ไอ้ลูกระเบิดคูณสองอะ มันไม่รู้มันคูณเท่าไหร่อะไอ้พวกตัวเนี้ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไอ้พวกตัวนี้มันคูณ damage เท่าไหร่นะอืม ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าไม่รู้ว่ามันคูณสองหรือเปล่านะครับ วิ่งขึ้นแล้วครับ ไม่เสียเวลาแล้วนะครับ ปึ๊บ นะครับ ลองดูกับไอ้สองตัวนี้นะครับ ว่าจะแรงหรือเปล่านะครับสำหรับปืนเรานะครับ โอเค ผมก็จะทำการใช้ปืนพก แล้วก็ระเบิด แล้วก็ยิงไปเลยครับ อ่ะ อาจจะ stun มอนด้วยด้วย อันนี้นะครับ อ่า stun มอนแล้ว มันได้ยินนิ่งๆแล้วนะ ได้ขยับไม่ได้แล้วนะครับ นี่แล้วก็ยิงเลยครับ ทำไมยังขยับได้อยู่วะ ไม่ติดน้ำแข็งเหรอ <laughs> โอเคครับ อ่ะ อัดเลยนะครับ ตัวละหนึ่ง อ่ะ ตามลูกพี่มึงไป ไอ้หลาม โอเคครับ หลามตุยครับ สวย อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมตั้งป้อมปืนด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ตั้งป้อมปืน ตั้งป้อมปืน สวย ระเบิดเรากลับมา cooldown เสร็จแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ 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 ยิงเลยครับ โอเค เฮ้ย เข้าแรงนะทุกคน ทำเล่นนะ อืม มาดิ คูณสี่ไปแล้วครับ ระเบิดคูณสี่ไปแล้วครับ ยืนสู้ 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 สวยครับ ตุยครับ มา ไปด้านต่อไปกันครับ เขาบอกว่า patch นี้มันแก้ bug ของวิ่งไปแล้วนะครับ แก้ bug ของวิ่งไปเยอะมากนะครับ ก็คือของวิ่งก็คือหายไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าที่มันเร็วใน patch นี้ที่มันเร็วติดจรวดก็คือมันมี add speed กันนะครับ ก็เลยไวนะครับ อืม แต่ของวิ่งที่แบบ bug วิ่งอะไรก็หายไปแล้วครับ อืม ผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยตัวผมของวิ่งเยอะมากครับ แต่ก็ยังรู้สึกอืดๆอยู่นิดนึงนะครับ อืม ถ้าเป็น patch เก่าก็อาจจะวิ่งเร็วกว่านี้นะครับ แปลว่ามันแก้ bug จริงไหม มีแค่ add speed อย่างเดียวเลยตอนนี้ที่วิ่งไวนะครับ ว้า ผมวิ่งละ เนี่ยปล่อยมีดเคลียร์มอนไหมครับ สบายสบาย โอเค พ่นสเปรย์ได้ด้วย ไปครับ ลุย รอบนี้ผมยิงบอสไอ้ยิงไอ้บอสตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมไม่ใช้ปืนข้ามด่านนะครับ เพราะเรารู้สึกว่ายังไงปืนเราก็แรงอยู่แล้วนะครับ เราสู้ได้สบายนะครับ ปึ๊บ อืม มาดิ ยิงเลยนะครับ ยิงเลย ยืนในวงนี้ไว้นะครับ อ่ะ damage เราจะได้แรงๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวลองยิงไอ้นี่ดิ ยิงหมดบอม เออ เข้าปะโอเคครับ ไปไหนแล้ววะ โอเค ยิงเลยครับ นี่คือต้องยิงอะไรปะโอเค ยิงเสา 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 ยิงเสาใช่ไหม อ่า โอเคครับ ยิงละ ยิงเสาละ มาดิ โอ้โห แม่งหายไปอย่างนี้เลย นี่เราก็ยิงไปครับ ปึ๊บ โอเคง่ายๆง่ายๆสบายๆอันนี้ชิวๆครับชิวๆอันนี้ระเบิดเรา cooldown กลับมายัง นี่ระเบิด cooldown กลับมาแล้วก็จัดไปครับ ยิงแล้วครับผม นัดละสามพันนะครับ ก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้กากนะครับสำหรับปืนนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะคลิกขวายิงหมดบอมนะครับจัดไป เอ เอาอันนี้แล้ว ใช้มีดตัวนี้แล้วกัน โอเคครับ ตุ้มเรียบร้อย รอบเดียวคือหายหมดเลย รู้เรื่อง ซึบ มาดิ ยิงตรงไหนโดนเยอะวะ มึงอย่าวาร์ปดิวะ ถ้าไม่วาร์ปที่มันตุยไปนานแล้วครับบอกเลย โอเค ปึ๊บ เจนน้องเจนนะ เจนนะครับ โอเคครับ อัดไปครับ เฮ้ยผมลืมยิงเสายิงเสากันยิงเสากัน ยิงแบบ double นะครับยิงทะลุไปเลยนะครับ หนึ่ง ผม reload ส่วนน้ำหนึ่งเติมส่วนน้ำหนึ่งมา ต่อเลยมึงกับกูเนี่ย รอบนี้น่าตุยครับไม่น่ารอด โอเคเรียบร้อยครับผม สวยครับ ใช้เวลาหน่อยนะ มันก็ไม่นานเท่าไหร่ครับมันเดี๋ยวพวกมอนพวกนี้จะใช้ปืนบอมเคลียร์นะครับ เป็นปืนเขาเรียกว่าอะไรปืนยิงระเบิดนะครับหมดยิงระเบิดนะครับ ตุ้มตุ้ม ตุ้ม มาเด ตุ้ม แล้วก็ยังไม่ตุยวะยังตุยไม่หมดวะ แต่มันจะ stun มอนได้นะครับคือมันดีอย่างนึงคือมัน stun มอนได้แค่นั้นแหละนะครับอืม อ่ะตุยซะ ยิงกับ double โอเคครับ ตุยแล้วครับ ในเวลา test กับไอ้บอสมังกรนะครับ โอเคมาละได้เล่นละบอสมังกรกว่ามันจะมาถึงมึงได้นี่เคลียร์มอนอย่างนาน เฮ้แล้วยิงไปเลยครับร่างแดงด้วย นี่ครับจะไปอัดเลยโอ้โหแม่งอัดได้แบบเดียวแม่งขึ้นมาอีกแล้ว โคตรเสียดายระเบิดเลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ bug มานี่โคตรเสียดายอ่ะบอกเลยนะ มาดิ มาดิใช้ปืนแบบเพียวๆครับหกพันครับตอนนี้ครับ หกพันบวกอีกสองพันเป็นแปดพันนะเกือบหมื่นหนึ่งอะนะครับ ลองยิงกับว่าไอ้นี่ดิหมดนี่ดิเอ้า มา ลองดูนะครับว่าหมดนี้มันจะเข้าแรงปะอยากรู้เหมือนกันนะครับ ล้างแดงให้หน่อยดิ โอเคแล้วมันก็ลดเป็นข้ออยู่นะทุกคนอุ้ย พอล้างแดงปุ๊บมันลดเป็นข้อเลยครับใช้ได้ โอเคครับ มา ชึบ ผมกำระเบิด เจ ดี รอละเอ้ยระเบิดเอ้ยระเบิดคูณสี่รอละ อัดเลยตุ๊ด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  โอ้ย รอบนี้ได้อย่างคุ้มครับ ได้อย่างคุ้มครับผม ยิงได้พักนึงเลยเมื่อกี้ นะครับมา ไปไปครับ แรงครับแรงมากครับ นี่ครับ ร่างแดงครับผม ร่างแดงนี้เสร็จผมครับบอกเลยเสร็จนะ เออหนีขึ้นไปอีกแล้วครับ โอเคอันนี้ระเบิดผมคูลดาวน์กลับมาแล้ว ปึ๊บ อัดเลยครับผม เอาให้ตุยเอาให้ตุยเอาให้ตุยทันมะ โอเค ปืนหนูจะตกนะเมื่อกี้ แม่งใส่หน้าครับ มา ปึ๊บ ยิงครับ ยิงครับผม ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องใช้แล้วครับ ระเบิดอะไรอะยิงสดนี่แหละนะครับเออตายเหมือนกันนะครับ ผ่านแล้วเว้ย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืนตัวใหม่นะครับแกลลิงน้ำแข็งนะครับนะแกลลิงคู่นะครับ ก็แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันลงคนเดียวก็ผ่านได้นะครับสบายๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ